ร้อยตำรวจเอกดอกเตอร์ตรีลุพธ์ ธูปกระจ่าง นายกเทศมนตรีนครรังสิต พร้อมด้วยรองนายกเทศมนตรี ที่ปรึกษานายกเทศมนตรี เลขานุการนายกเทศมนตรี และสมาชิกสภาเทศบาลนครรังสิต เจ้าหน้าที่บริหารฝ่ายสาธารณสุข เทศบาล ร่วมลงพื้นที่ออกตรวจสถานประกอบกิจการ โรงแรมโนโวเทล กรุงเทพฟิวเจอร์รังสิต ตำบลประชาธิปัตย์ อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี เพื่อให้คำแนะนำและพิจารณาออกใบอนุญาตประกอบกิจการ ตามกฎหมายว่าด้วยการสาธารณสุข เทศบาลนครรังสิตขานรับนโยบายเปิดจังหวัดปทุมธานีเป็นเมืองท่องเที่ยว เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาท่องเที่ยว และเยี่ยมชมสถานที่สำคัญสำคัญของจังหวัดปทุมธานี เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดปทุมธานีให้มีความคึกคักมากยิ่งขึ้น ทั้งนี้ในการประกอบกิจการและดำเนินการทุกอย่างต้องอยู่ภายใต้มาตรการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด เทศบาลนครรังสิตเป็นแหล่งเศรษฐกิจที่สำคัญของจังหวัดปทุมธานี เป็นเส้นทางเข้าออกเมืองหลวงของกรุงเทพมหานคร ร้อยตำรวจเอกดอกเตอร์ตรีลุพธ์ ธูปกระจ่าง นายกเทศมนตรีนครรังสิตกล่าวว่า ทางเทศบาลนครรังสิตให้ความสำคัญกับการป้องกันการระบาดโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาได้มีการตรวจมาหลายประเภทธุรกิจ และวันนี้ได้มาตรวจที่โรงแรมโนโวเทล ซึ่งเร็วๆนี้จะเปิดดำเนินการ โดยเราได้มาตรวจความพร้อมด้านความปลอดภัยต่างๆ โดยเฉพาะด้านสุขอนามัย รวมถึงมาตรการในการป้องกันการระบาดโควิด สิบเก้า เมื่อมาตรวจแล้วพบว่าทางโรงแรมมีความพร้อมที่ดีเยี่ยม และคาดว่าสถานที่แห่งนี้จะเปิดให้บริการประชาชนได้อย่างดีเยี่ยมอีกด้วย